ดีค่ะ วันนี้การจะมาทำบิสกิตทุเรียนนะคะเพื่อนๆกินทุเรียนค่ะนะคะ ส่วนแฟนเขาก็จะทำบิสกิตของเขาค่ะ
Okay, so what we're gonna do is we're gonna make my great-grandmother's biscuit recipe, and Khan's gonna put julienne in her half.
You smell?
What we wanna do is we wanna make the butter soft. So we're gonna whack that into the bowl we're gonna use to mix. I'm gonna put it in the oven and make it soft. We've softened the butter in the oven
มันร้อนนะคะเพื่อนๆ
to make it easier to mix everything. So we'll throw three quarters of a cup of sugar in.
น้ำตาลค่ะ
Mix that through.
How many? Three hundred?
Three quarters of a cup
Yeah.
of sugar.
Not แก้วหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ
We'll throw that in, and then we'll throw the other.
Yeah. Yeah. Mix, mix, mix.
Mix, mix, mix.
Okay.
Another half a cup.
Half cup. ถ้วยหนึ่งกับครึ่งนะคะเพื่อนๆเออหมอย
Mm-hmm.
เย่เซล่า
And now we'll throw the egg in as well.
Egg one. Darling want การ mix เสียนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะใช้สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เยอะ เพื่อนๆก็เพิ่มสูตรไปนะคะ จากถ้วยครึ่งอย่างเงี้ย ถ้วยครึ่งของตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยครึ่งตัวนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะ แป้งนะคะ แล้วก็แป้งเอ่อตัวนี้ค่ะนะคะ ใครอ่านภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ เนี่ย การใช้แป้งตัวนี้นะคะเพื่อนๆ no sugar อันนี้ของการนะคะ การก็จะใส่ทุเรียนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใส่ทุเรียนลงไปเลยนะคะอู้ beautiful แป้งเพิ่มนะคะเพื่อนๆ แป้งเพิ่มอีกหนึ่งช้อนนะคะ
Be right.
อืม
Okay.
โอเคแล้วนะคะ
So, <clears throat> can't want to do your. Put it there like this.
นี่ค่ะ ไม่เห็น
And just flatten it out with the fork a little bit.
<laughs> With
I'm not really worried about the shape.
Wow, big
Huh?
big, yeah
Big?
yeah
They won't be that big. They'll be good.
โอ้ smell ทุเรียน
Yeah. No, no touch.
<laughs>
No touch.
เขาไม่ ให้การ
You ruined that.
Yeah, smell.
With Julian, yeah. Righto, there's my biscuits laid out. On a, just a couple of them.
What?
I'm gonna throw a pistachio on the top.
Yeah.
Just add a little bit of flavour to it.
การของเขาก็ใส่ไอ้นั่นนะคะ แต่การไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆการไม่ใส่รกมากเลยนะคะนี่ของการนะ
Right, so I'm gonna throw these in the oven now.
เย้เออเขาก็ไปใส่ในเตาอบนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปดูหรอกค่ะ มาดูที่เราทำเนี่ยนะคะ
For fifteen to twenty minutes.
การจับวางเลยนะคะประมาณสิบห้านาทีนะคะ Yeah,
In now.
yeah, in now. เราก็เอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ การบางครั้งก็ไม่ได้กดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เสร็จแล้วค่ะนะคะ เนี่ย อันนี้คือของของสกอตนะคะ อันนี้สกอตนะคะ เย็นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เย็นแล้วค่ะ อร่อยไหม darling? Eat sure. ของการยังร้อนอยู่เลยนะคะ การยังร้อนอยู่เลย หอมทุเรียนค่ะนะคะเพื่อนๆนะการไปกินมาแล้วมันอร่อยนะคะ เพื่อนๆอยากใส่แบบไหนก็ได้นะคะนี่กินทุเรียนค่ะ นี่ยัง อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ หอมทุเรียนนะคะ บิสเกตค่ะ It's okay.
Mm, yeah. Beautiful.
อืม ดูว่า
Ha- have one with the um.
Bird.
Mm, have one with the um pecan nut on it. Beautiful.
อืม
Good.
บายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ
See you next time.
ลิงลูกเหี่ย
Hmm.